บ้านพุ่นสว่างมีระยะทางห้างจากเทศบาลเมืองยมราชประมาณ4กิโลเมตรแดนรถจักรมากับประมาณ30นาทีทานูุชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดออกจากเทศบาลเมืองแคกมากกับประมาณ50กิโลเมตรพี่น้องและลดมากับสิประมาณสโมงหนึ่งกับซาวนาทีเนาะซึ่งบันพูนสว่างนี้มีบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามท่านผู้ชมเป็นอย่างไรก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมมาเที่ยวชมบึงวิถีชีวิตของพเพื่อนและกัธรรมชาติที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆไปเยี hmm. ja ่ยงแต่เจ oh, ้านี่มาแต่หน้าบอมาแต่ตลาดโอ้ไปตลาดนัดเหรอไหมโอ้มาแต่ตลาดนัดเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อของยุกของกินเนาะมีหมูห้มอยู่ในบ้านน่ะไปไปพร้อมครอบครัวเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวเตียงคำหน้ากายมันนี้บ่าวเตียงคำสิพ้าท่านผู้ชมเลาะเบิ่งวิถีซีวิตสน,นบดอยู่บ้านโพนสว่างเมืองยมราชแขวงคำมวนบ้านโพนสว่างเมืองยมราชแขวงขงมวนเป็นบ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ในกลางผาหินนพี่น้อง มื่อนี้บ่าวเตียงคำได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านบ้านพนสาว่างเมืองยมราชแขวงขมวนเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย <S 1> <S 1> <S <S ซึ่งบ้านของเพื่อนนี่มีผาอ้อมหอกธรรมศาสตร์งามาคากพี่น้องเอ๋ซึ่งวิถีชีวิตของเพื่อนสิเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตาม ชมไปกับเบาเตียงคำหน้ากายได้เลยนี่นะทน่พุผส้ชมบรรยากาศยามแรงแรงบานโพลสว่างเมืองยมราชแข่งขมวนสิาพทาทพุผส้ชมเลาะเบิ่งวิถีชีวิตในยามแรงแรง่นกลับจากห้จกหากนาิ่นสิเหตุอีสังแน่นะทน่พุผสนะ้ชมเนาะกาติดตามพระสุมไปนำกัน พือนานเพือนโอ้สะอาดไปเลยอ่าขึ้นเบิง้งอาย,อยเออ <c oughs> พื่อนกันขออนุญาตเด้อเฮ็ดพิแสงนี่ยามแรงๆนี่ <c oughs> อ๋อขอขึ้นได้ที่นี่เออขึ้นไปเบิง้ง เพื่อนอ้ Ooh, หอมกลิ่นผักกขันยงอ่านี่ปล<ะ>าเฮ็ดแก,ง,กออง,งบ่นี้บ่เสกีว่าถามอ้ปลาทึกมองไว้ทึกตุม้มโอ้ปลาทึกตุ้มพี่น้องอ่ปาปลานาอยู่น้ำยมนี่บ่อเอ,อ้เพื่อนใส่ใส่ตุ้มอยู่น้ำยมนี่เพื่อนกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไอเพื่อนกำลังเฮ็ดกินเฮ็ดไปย่างกินแรง ออเออหแข่งน่อไม้เฉพา์ยังได้กินผักผักเน,น่าเนาะโอ,อ้กินในหอมขนาดเป็นได้ให้หน้าแล้วหรือเปล่าไอ้เอาว่านเอาวะว่านแล้วหมดแล้วอ๋อฮัน,นเป็นยังไงวันนี้โอ้นี่เนาะผักเน่าผักเน่านี่โอ้แกงเส้นต้นไม้เพิ่น เพิ่นกำลังเฮ็ดกินแรงนี่เนาะแกงแล้วบ่นี่อืมเออเดิเพิ่นควบขอเนื้อไอนี่เด้อเพิควบกับพรานเลยครับเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเพิ่นเฮ็ดกินท่าเมียเพิ่นเมียเพิ่นไปจ้างดำหน้าหน้าตัวเองจะสบายแล้วเนาะไอเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกท่าเมียเพิ่นพอใจไดร์เด้อโอ้คุณน้อยลูกลูกเบิ้ลบ้นนี่หลานเนาะ cưa pết vỡ ô pết lại họ phần cao lăng cửa pết nhầm lần lên đi phần ơn ma là phi nói Này, phần ơn mình kíp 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 dùm kia này ma là hú khá nạt hú khá nạt nó เป็ดพี่สงอันนี้เพิ่อนเอินนีเนเน่เป็ดกล้เออไอ้ป,ป,ป,ปองเพื่น,าาเ,นเออเข่าคอกปองเข่าคอกมูนะกแม่นบะกําลังกินอย่นี่อ,อ้ออมันน้ำมันมาแต่ละปีขึ้นซ้ำไหฮะเอไดนโดนและ 2011น้้ําท่วมเิดเนาะหลังจากหันมามันก็บ่ได้ท่วมหลายติเออปีกายนี่ก็บ่ได้มีอยู่กางบ้านอืมมันไกลน้ํายมเนาะมันเลยเลยยึงยึงขึ้นมาอืนเยอมบ่ได้ยยบาเดะเออยไอยูกย่กอยู่ไกย่ไยกย่อออยู่ไกลอยู่ลูกไกล อน่าตื่นบ้านเลยเออกระสักแลแหละขอบใจหลายๆเด้อหมูน้อยมีกันไปกัน,ลน,นลเลิกนี่หมูแล้วพี่น้องนะกินกินกินยาสุตื้นค่อยมาถ่ายอ่ะโอ้โหปลาเจ้าซื่อๆกินให้อิม่มฮึมต้อเงเป็นตะแคงขนาดหมูน้อยๆจังนี่จังนี้เข,ขาก็ขายวะขายยังเท่า เออตัวเท่าไรสํเนียค่ะคู่หนึ่งหกแสนตัวนึงกัประมาณสามแสนกิบหมูละนกข้าามักซื้อ,เ,อ,อเดี๋ยวคนเริ่มมาแต่นานแล้วเนาะเข้าใจเด้อไปเลาะบึงอีกก่อนเลาะบึงทางในบ้านแก้วเท่าไรหาพานไวตามิว้ว เฮือนบ่เนี่เอ่อเหือนเพิ่นเพิ่นกำลังเห็ดเฮือนเติมอีกต่อเติมบ่ต่อเติมเฮือนบ่เห็ดเฮือนคั่วเอ่อเพิ่นกบไม้เห็ดเฮือนคั่วเพิ่นเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าเบิ่งทางในบ้านอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะติดตามไปนํากันอ็านือที่พี่น้องเลยบรรยากาศแบ็กเก่าทางหลังเนาะธรรมชาติ์ทางหลัง เป็นผานไงงามขนาดนี่โอ้บานเพืนเน่อนไอคักเลยลยธรรมศาสตร์งามนี่เฮือนเพื่อนเป็นเฮือนแบบทรงเลาา่าเล่าห้าในพี่น้องอบอกถึงคำมาวันนี้มันยามแรงๆนี่เนาะมีคนยู่อยู่บน่นี่มีคนยู่อยู่บนเอออาอ๊มจักเดือนและโคกเดือนปลายโกเดือนปลาย,โอ,ายอโอ้กินข้าวแล้วเนาะกินข้าวกัำยังนี่ Tiền khao cầm nhẵng Bằng đúng không? Khao phù nói ăn Anh uh. à, tôm xay cầm mặc ứ bỏ Ê da yeah. Chạ Chạy Nhiếm thế mới hủy nhiều <laughs> hê Nhiếm lèo Nhiếm lèo Nhiếm lèo lè. Bye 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 Nhiếm Nó bằng nhạc cạt Tâm <laughs> sát Nga nói nên xuân nó Thì nói, mới Khác โอ้บ้านเพื่อนทางพุ่นแห่งงามพุ่อนนะอยู่เทิงผู้พุ่นน่ะเป็นโน่นผู้เนาะบ้านนี่จะมีภูเขาล้อมรอบเลยท่านผู้ชมเไปภูเขาอ้อมเลยนี่ธรรมชาติงามขนาดนี้เออสุดยอดเลยเพื่อนเฮ็ดยังอันนี้ฮะ อยากลงไปย่างน้ำเลนะี้ยเนาะเข้าทางไหนเออสิเข้าไปเบิง้งเออสิเข้าไปเบิ้งเพื่อนรูปตากานะกะเนาะกำลังเฮ็ดตะกะนี่เนาะท่านผู้ชมสิพาท่านผู้ชมเบิง้งพี่น้องเออพี่น้องเขารูปตะกะเพื่อนไทยเพื่อนคาดแล้วแล้วเราเพื่อนมารูปนี่เนาะ เป็นวิดีโอทิวิดีโอก็ถ่ายเลยแหละถ่ายวิดีโอเลยก็ได้ว้าให้เฮาลองดึงหน่อยเด้อเฮ้ยถ่ายกันหน่อยเด้อถ่ายวิดีโอกันหน่อยเด้อก็สิดึงอ่าให้อายดึงก่อนยังไงเราให้สิดึง

ลุยบาวเติดคำก็ได้ลุยนะ้ำเพิ่อนสองสามลกาูกทักอันนีเนาะสิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิง้งในบ้านตต้อมอีกวิถีชีวิตของพี่น้องคนลาวในเซนนบุเฮาเนาวนะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแนนในช่วงแหลงๆนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิง้งเพิ่นเฮ็ดกินแรงเนาะน้องสาวเพิน่นเฮ็ดกินแรงอ้าแนะนำตัวเองให้อายแน่จักหน่อยนึงซื้อหยังเอ้ยเพิ่นยังอายนี่ดเตเป็ดน,นี่เนาะ Tớp bếp, tớp gai dì phà, thằng phụ trông khuyên, khuyên Phía đường thang đỡ thang y cà đai hổ Thôi đi vâng Khi nông hông hết dù, hết kìm Nham lèng nì Hổ nó nhạt đư Ô, tẩm khó bừa Kèng nó má nháng nì นไมไผ่นกไม่ไผ่นกนกขาวที่เออนขาวเออจักเละต้มยูสุยเออต้มยูสยเนี่สยน้ํเนเตำข้าเบือกำลังเฮ็ดกินแรงโอ้กินพักเน่านี่นี่หอมขนาดนี่หอมหอมเลยัดัแกงใส่พักนี่แหละแซ่บล่ะสุดใจเลย เอากินขาลล้าวแรงแ่บๆเด้อไอเด้อน้าเบิ่งเนี่ยนะน้องสาวอายังฝากเป็ดไหมเอ้าสิเกือบเดแล้วบนนี้อ่าเบิ่งสาวบ้านพูนสว่างเกือบเ็ดที่น้องบ้านนี้ติดตามเบิ้งสาวพูสว่างเกือบเ็ดที่น้อง เป็นงานประจําบนนี่ละอ๋อนาก็แล้วแหละเนาะเออเป็ดจักต mm ัวเออเออลูกอะไรยู่เนาะเจ็ตชีวิต ูบ้าวเขาเบิ่งเขาเห็นโอ้สาวบ้านนี่าไปทั้งใดเขาก็ติดต่อมาเลยเออเฮยอะนี่จะเยคเดียวสอคน เเพราะันเาซเป่นเอ,อน,ะนแหมนมัมันบึงหน่าซื้ออะไรเรื่องเลยนะคะนดเอาวิธีโนระบุพี่น้องไอ้คุณยาคุณยิงเอาอยู่ในโนบททำามาอะนึ่เข้าเฮ็ดยูเฮ็ดกินถ้าพ่อถ้าแม่มาแต่นาเนาะเราจะเกิดไกลตามวิธีสนระบุน,น,น,นะไปข้งา,ปางหน้าก่อน บรรยากาศรวมๆของชาวบ้านบ้านโพนสว่างเมืองยิมราชแข่งขมวนเนาะในการใช้ชีวิตรประจําวันของเคนที่บอแตงคํามาเก็บภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามและกับวิถีชีวิตแบบสุนทรบดของเรา,าแท้ๆเนาะพี่น้องให้ทันผู้ชมได้เบื่องไดุ้มนํากันมาเนี่คลิปของบอถึงคาก็คือชิจกเพียงแต่ซํานี่พี่น้องเ้ยหลังจากเข้ามาเบื้องจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้บ่าวเตียงคำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงสำนีก่อนขอขอบใจ ทางหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศรวมๆของชาวบ้านบ้านพูนสาว่างเมืองยมิมาชแขวงขงมวนเนาะในการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนที่บอกเตียงคำมาเก็บภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามและกับวิถีชีวิตแบบสุนบุบทของเราเฮาแท้ๆเนาะพี่น้องให้ทันผู้ชมได้เบ่งได้ชมนำกันมาเานี่คลิปของบอตงคำก็คือสิวบเพียงแต่ซ้ำนี้พี่น้องเอยติดตามชมในคลิปต่อไป หลังจากเข้ามาเบิ้งจบแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เบ้าเตียงคำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงสำนีก่อนขอขอบใจ